หยุดนี่คือการแต่งตัวเป็นสาวบันนี่ <laughs> เริ่มต้นที่หูบันนี่ก่อนใส่เข้าไป แต่งหน้าดิ ปากไม่แดงไม่มีแรงตี แต่งหน้า ลายพราง เอาแถบแดงนี่แหละ <laughs> คิ้วและเปลือกตา <laughs> นี่ แต่งเป็นบันนี่เกิร์ลบ้าง อ่าฮะตอนนี้หน้าเราจะประมาณนี้ กระต่ายลายพราง นักรบ เมื่อกี้เราเป็นสเกลบันนี่ เฮ้ยตัวตลกหนึ่งตัวตลกสอง มัน <laughs> ไม่จ้าบอ่ะคราวนี้ไม่เอาดีกว่า เราจะแต่งตัวเป็นบันนี่ เอ๋หางบันนี่ ลองสิ เอ้ย <laughs> หูบันนี่ขาว ลอง ชุดบันนี่อยู่ไหนนะ สงสัยจะยังอยู่ในกระเป๋าเราหรือเปล่า นี่ไง อ๋อพอเราหันมันเปลี่ยนอัพนะครับชุดบันนี่ ใส่ถุงน่องก่อน สุดยอดใส่โดยที่ไม่ต้องนั่นก็ได้ งั้นเราก็ต้องถอดชุดทะเลทรายนี่สินะ แต่ว่าต้องมีเพลงแบบแต่แด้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  โอ้โห ดูโคตรบู๊เลย เออกลายเป็นเกมแต่งตัวเป็นที่เรียบร้อย เออเฮ้อบันนี่ สายลับสายลับ แต่รู้สึกว่า ใส่หูบันนี่แล้วทรงผมไม่โอเคอ่ะ โอ้โหเฮ้ยอันนี้ได้ จริง คือถ้าทรงนี้แล้วมีหูกระต่ายนะคือโอเคนี่คือ ใส่แล้วขึ้นขาใส่สิ โอ้โห เป็นไงลายเสือ ปึ๊บ โอ้โห มันดูแปลกๆถอดเก็บก่อน ถอดกันอย่างนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวมันไปอีกตู้หนึ่ง ประมาณนี้แหละ ฮ่าฮ่าเฮ้ยเดี๋ยวลองไปดูแว่น โอ้อยากให้มีหูกระต่ายโดยใช้เป็นผมทรงนี้จัง สาวกระต่ายแว่นปิดห้อง เออแล้วเราจะถือไฟฉายไว้ทำไมเนี่ยลอง เฮ้ยเปิดแล้วมันตัวสว่างขึ้น เราต้องเลือกไปที่แต่งหน้าครับ เราจะได้เห็นหน้าตัวละครเรา ต้องอันที่เป็นตลับแป้งด้วยนะ เฮ้ยหน้าอย่างเงี้ยโอเคอยู่ เอา แต่งตัวกลับเถอะ <laughs> ปึ๊บเขาให้ Time to กลายเป็นสาวกระต่าย เฮ้ย จ้าบอยู่แฮะ แต่ว่าการป้องกันต่ำสุดๆ เกมนี้ต้องเน้นใช้งาน เหมือนถุงมือเราจะขาด เอาละ เราจะเป็นสกาวเดอะสกาวสกาวเกิร์ล เรียบร้อย
โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs> ผมกำลังแต่งตัว เป็นหูกระต่าย แต่ว่าพอเป็นหูกระต่ายแล้วทรงผมมันไม่โดนอ่ะ ถ้าเป็นผมโดนเดิมแล้วเป็นหูกระต่ายนะจ้ามาก ตอนนี้ผมกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว เป็น
โอ้
เดอะสกอล ช่างเชื่อมเหล็ก
เยี่ยม
นี่ครับ ดูหน้าผม
Holy shit
เดี๋ยวนะ ถอดแป๊บ
ดื่มน้ำรอเลยมับ Holy shit
ถ่าย
แต่งได้ขนาดนั้นเชียวแล้วนี่
ไว้หลอกซอมบี้อีกทีนะครับ ซอมบี้บอกเฮ้ย skeleton
โอ้นี่เร็วเรเติ้ลมา
skeleton มา
นี่เดี๋ยวนะคุณออฟจะซ่อมจะเชื่อมคันไหนเป็นเออ งั้นเอาคันนี้ออกดีกว่า
ผมเองกำลังคิดอยู่ว่าเราจะใช้คันไหนดี ผมว่ารถนักเรียนน่าจะดีกว่า เราจะ
เอาคันเหลืองคือรถนักเรียนเหรอ
ซ่อม
สกูบัสใช่ปะ
ใช่ใช่ครับ สคูบะ
ผมจะไปกับดักนะ
อ๋อได้เลยครับ